สวัสดีครับผมอาร์ตครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับในรายการที่ชื่อว่ารู้ไว้ก็ดีกับอาร์ตคลองสามนะครับ วันนี้ผมก็มีความรู้มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นพิมพ์เข่ากว้างหลังเรียบครับเนื้อทองระฆัง ซึ่งเป็นพระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อพรหมนะครับที่ได้รับความนิยมมากนะครับและสร้างเป็นจำนวนน้อยด้วยซึ่งสร้างเพียงแค่ สองพัน องค์เท่านั้นนะครับสร้างในพศปี สองพันห้าร้อยสิบหก เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับว่าเขากว้างหลังเรียบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคมีรูปทรงหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นรบกวนทุกท่านสักหนึ่งนาทีนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กันมากเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับอ่านี่นะครับเป็นพิมพ์เขากว้างหลังเรียบเนื้อทองระฆังของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับที่ เรียกกันว่าพิมพ์เขากว้างนะครับเราจะสังเกตได้ว่านี่นะครับ ตัวหลวงพ่อนะครับจะนั่งสมาธินะครับแล้วก็เข่าค่อนข้างออกจะกว้างออกไปด้านข้างเยอะนะครับ แล้วก็ที่เรียกว่าหลังเรียบนะครับซึ่งจะมีอีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์หลังเต็มนะก็จะมีด้านหลังของหลวงพ่อนะแต่อันนี้ก็จะมีครึ่งเดียวนะครับรุ่นนี้จะมีแค่ครึ่งเดียว ก็เลยเรียกกันว่าพิมพ์เข่ากว้างหลังเรียบนะครับ อ่าแล้วก็เราก็ขยับใกล้เข้ามานะครับมาดูที่ตาด้านซ้ายของท่านนะครับจะมีเนื้อเกิน ด้านบนนะครับนี่นะครับเนื้อเกินด้านในในตาของท่านนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ด้านบนของ ตาท่านนะครับตาด้านซ้ายนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมานับจีวรกันนะครับจีวร ชั้นที่หนึ่ง สอง สามและสี่นะครับจะมีเส้นเล็กๆในร่องแขนนี่นะครับ ผมจะค่อยๆซูมเข้ามานะครับ อ่านะครับจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับชนกับจีวรชั้นที่สี่นะครับนับจากด้านล่างนะครับชนกันที่แขนนะครับแล้วนับขึ้นไปต่อห้า หกจะมีเส้นใหญ่เส้นหนึ่งนะครับนี่เส้นนี้ ตัดขวางติดระหว่างแขนกับจีวร เส้นที่หกนะครับ อ่าครับจากนั้นเราจะมาพิจารณาต่อนะครับที่มือด้านซ้ายของท่านนะครับ ในร่องมือด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นมีเส้นแตก คล้ายๆตรงที่จีวรนะครับแต่รอบนี้จะมาแตกอยู่ใต้ร่องมือด้านซ้ายนะนี่นี่นะครับมือด้านซ้ายของท่าน มีสองเส้นนะครับเกือบจะขนานกันนะแต่จะอยู่ห่างกันหน่อยนะครับนี่ เห็นไหม สองเส้นนะครับ อ่าไหนๆก็ขยับเข้ามาแล้วนี่รอยเส้นเส้นซ้อนนะที่บอกได้ให้ดูตอนแรกนะครับ แล้วก็นี่สองเส้นเล็กๆนี่นะครับหนึ่ง สองนะครับอยู่ใต้มือด้านซ้ายนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ลึกและเล็กพอสมควรนะครับเราสามารถใช้เป็นจุดพิจารณาได้นะครับ นะครับเราพิจารณาด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราจะมาพิจารณาด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้นะครับจะมีการ เหมือนลักษณะของรอยเลื่อยรอยเลื่อยนะครับเลื่อยให้เข้ารูปตัวองค์หลวงพ่อนะครับ นี่นะครับเลื่อยรอบองค์เลย แล้วก็นี่นะครับอ่ามีรอยเลื่อยเลื่อยเลื่อยนะครับ รอยเลื่อยปีกด้านข้างออกที่เป็นการที่เป็นปีกที่ปั๊มเกินนะครับด้านข้างสองข้างจะค่อนข้าง เป็นการเลื่อยที่ลายค่อนข้างจะหยาบนะครับ นี่นะครับด้านข้างท่านนะครับตัวองค์ท่านจะมีประมาณนี้แล้วก็มีปีกเนื้อเกินมีปีกเกินอย่างนี้นะครับแล้วก็ช่างได้ทำการเลื่อยออกนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเหมือนมีการ แต่ง นี่นะครับมีการแต่งที่ละเอียดกว่าด้านข้างนะครับเป็นรอยรอยแต่งที่ละเอียดกว่าด้านข้างนะครับจะเป็นการแต่ง ทั่วกันทั้งพื้นทั้งหมดเลยนะครับนี่นี่นะครับ แต่งเป็นรอยที่ละเอียดกว่านะครับแต่เราย้อนกลับดูด้านข้างนะครับด้านข้างจะเป็นรอยที่ค่อนข้างจะเป็นรอยเลื่อยที่หยาบ หยาบและเบอร์ใหญ่กว่านะครับค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่นะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะแต่งเต็มทั้งหมดเลยแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นลายที่ละเอียดและเล็กกว่านะครับ จากนั้นเรามาดูด้านหลังกันเลยละกันด้านหลังนะครับนี่ที่เรียกว่าหลังเรียบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับในหลายๆองค์เนี่ย ก็จะเห็นเป็นรอยวงเดือนนะครับ ซึ่งวงเดือนนี้อาจจะไม่ได้ถึงกับคมมากนะครับเป็นเส้นนูนต่ำนะครับเห็นจางๆนะครับแต่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าของเก๊นำไปถอดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยติดนะครับหรืออาจจะติดได้ไม่ชัดเป็นเส้นที่ไม่ได้ต่อกัน เรียกเรียกว่าเป็นธรรมชาตินะครับเหมือนของแท้นะครับนี่เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับจะไม่ได้เป็นเส้นที่คมหรือว่าลึกชัดมากนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องมีทุกองค์นะครับผมลองเปิดหนังสือดูก็ มีเป็นบางองค์นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีนะครับนี่ นี่ครับแล้วก็จะเห็นร่องรอยของเนื้อทองระฆังที่ไม่ได้ประสานกันนะครับมีหลายๆสีเป็นโลหะสมัยเก่านะครับก็บางทีโลหะไม่พอมีอะไรชาวบ้านหรือว่าทางวัดก็ใส่ใส่รวมกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นำไปเพื่อให้ได้จำนวนโลหะที่เพียงพอนะครับก็จะมีการแตกแยกไม่ประสานกัน ของเนื้อโลหะนะครับมีวาวทองบ้าง มีเป็นออกพายเงินบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพระพิมพ์เนี้ยก็ สงวนราคากันอยู่ที่ประมาณหลายๆหมื่นถึงแสนนะครับ จนไปถึงแสนกว่าบาทก็มีนะครับแต่แสนกว่าบาทเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าจำเป็นจะต้องค่อนข้างสวยมากนะครับถึงจะได้แสนกว่านะครับพิมพ์นี้อาจจะได้สวยไม่มากอย่างที่เราคุยกันนะครับคือเป็นเนื้อทองระฆังเก่านะครับการประสานกันของเนื้ออาจจะไม่ได้ไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับแต่ละองค์ก็จะมีตำหนิติกันติเตียนกันไปนะครับตรงนั้นตรงนี้เป็นรอยแยกเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งรอยพวกนี้ จะเกิดขึ้นในเกือบทุกๆองค์นะครับแต่ว่าถ้าถ้าองค์ที่เกิดขึ้นน้อยมากๆจนไม่มีเนี่ยอาจจะรับผิวพรรณสวยๆเนี่ยถึงจะได้แสนกว่านะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่หลายๆหมื่นถึงแสนนะครับ อย่างองค์นี้เองทางร้านเราก็ได้เปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจก็ไปชมองค์จริงได้ที่ร้านนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ไปชมได้นะครับองค์จริงนะครับผมเปิดร้านกันอยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับชื่อร้านสมานคลองสามนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับยังไงก็สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ถึงกับคลี่คลายนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ